ไปดูในห้องนะครับในห้องมีเยอะเลย
อ๋อในห้องมีอะไรเหรอลูก
ไปดูไหมครับ
ในห้องหนูเหรอหรือในห้องพ่อแม่
มาดูครับ
อ่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป อ่ะสองคนเลยสองคนถ่ายรูปกับของเล่นหน่อยค่ะ
ตัวนึงที่เป็นงาน
อันนี้อีกตัวหนึง
ตัวนี้
โอเคตัวนี้
คล้ายๆเหมือนตัวนี้เลย
คล้ายๆโอ้ตัวข้างบน อันนี้คือตัวอะไรครับ
ตัวไหนครับตัวเต่านะ
ข้างบนสุดอะดำๆอะคิงคองเหรอ
เบล
โอ
แม่อยากได้ตู้เสื้อสีขาว
้ คิงคอง แล้วอันนี้อะไรลูก
หลายมีหลายอัน
มีหลายอ
โมเดลัก็ซื้อ
น เยอะมากเลยอ่ะนี่ตัวอะไรมั่งอ่ะอธิบายสิอันไหนอันไหนที่หนูชอบมากที่สุด
วันพีซ ตัวที่ชอบที่สุดก็
ตัวไหนครับ
ตัวนี้ซื้อมา
โอ้โอ้
ดู
อันนี้คือชอบที่สุดใช่ไหมครับ ชื่ออะไรครับเนี่ยตัวนี้
ชื่อจินเบย์จะเรียกวันพีซ
ชินเบ อ๋อนี่คือของเล่นเด็กๆ สะสมมานานเลยใช่ไหม
สะสมมานานจากตัวเดียวก็ถึงประมาณ
โอ้
นับได้ประมาณ100ตัว
เป็นร้อยตัวเลยก็อดซิลล่าร้อยตัวเลย
นี่ นี่ตัวแรกสุดตัวแรกสุด
อันนี้คือตัวแรกสุดใช่ไหมครับ สีส้ม แล้วอันเนี้ยคืออะไรบ้าง โอ้แสดงว่าชอบไดโนเสาร์กันใช่ไหมครับ
ชอบก็อดซิลล่าครับ
ชอบก็อดซิลล่าก็เลยสะสมมาเป็นแบบเยอะเลยใช่ไหม
ด้านล่างก็มี
ก็อดซิลล่า
นี่ มีงานจีนด้วยเห็นไหมครับ
ไหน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 งานจีน
งานจีนตัวนั้นครับงานจีน
ไหนครับไหนครับโอ้เต็มเลย
อยู่ข้างบนครับงานจีนตรงนี้
ไหนนี่แหละลูก
อันนี้งานจีน
นี่งานจีน
ก็คือค่ายเมกาอันนี้คือค่ายอันนี้คืองานแท้
นี่งานแท
เนี่ยค่ายนี้นี่ก็คืองานปลอม
้ อันนี้ปลอม อันนี้แท้นะ
ใช่
โอเค
ตัวนี้อยู่ที่นา
เอาอยู่ที่นาเอาตัวจริงมันอยู่นาใช่ไหมครับ
ใช่ เนี่ยตัวนี้มันมีกล่องมันมีอยู่คือคิงคองครับ
อ๋อคือคิงคอง
คิงคองก็ไปเล่นนา
ครับ
นี่มันจะมีตรงนี้
เยอะมากเลยเป็นห้องของเล่นของเด็กๆมีปืนด้วย
นี่อันนี้ตัวใหญ่ที่สุดแล้ว
ไหนลูก ไหนไหนดูตัวใหญ่ที่สุดเลย
อันนี้ไม่มี
ไหนดูสิ โอ้โหอันนี้ใหญ่มากเลยคือก็อดซิลล่า
อันนี้ อันนี้ไม่มีหาง
ก็อดซิลล่า
เนี่ยมันจะนี้ไปดู
อันนี้อันจริงเหรอครับ เต็มเลย อันนี้ตัวต่อเต็มเลย ตัวต่อตัวต่อตัวต่อโอ้ในตะกร้าก็เต็มเลย เยอะมากเลย